พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเป็นช่างทาสีที่ตามหาแปรงสีของตัวเองกันนะ
เย้
ก็คือตอนนี้นะทุกคนครับแปรงสีของเราเนี่ยไม่ได้หายไปในเขาวงกตนะเว้ยและในเขาวงกตก็มีสัตว์ประหลาดที่คอยไล่ล่าเรานะเราต้องไปตามหาแปรงสีเก็บมาครบให้ได้ไง
ว่าแต่เรายังต้องใช้แปรงสีเหรอเนี่ยเจ้ากบตัวเราแดงหมดแล้วนะเว้ย
เออนึกว่าพรางตัว
เออนั่นแหละนี่เป็นความสามารถพิเศษของเรานะซึ่งตัวเราแดงๆเหมือนเนี่ยเราสามารถแอบตรงนี้ได้นะพวกนายนี่แอบตามกำแพงตรงนี้เลย
โอ
เออ
้
นั่นแหละนะเราเข้าไปเลยดีกว่าในเขาวงกตแห่งนี้ไปเดินไปด้วยกันเลยพวกนาย Let's go
เนี่ย
โอเค
ฉลามนายนำเลย
เออนำไปเลย
อันนี้เลยทางนี้ขวาร้ายต้องไปทางขวา
นี่
หอย
พวกนายจำไว้นะไว้ถ้าเกิดว่าเจอสัตว์ประหลาดใช่ไหมแอบตรงกำแพงแดงเลยนะตามสีเรา
โอเค
โอเคโอ้ยโอ้ยเจอแล้วเจ้ากบ
เฮ้ยเออเออ
โอ้ยนี่เก็บเลยอันที่หนึ่งนะครับ
โอ้โหแปลงอันแรก โอ้เจอง่ายจังเลย
นี่เดินมาต่อเลยนะโอ้ยนี่มานี่คือสัตว์ประหลาดจะมาแอบตรงนี้
เฮ้ย
โอ้ยเข้าสีเลย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยนี่คือสัตว์ประหลาดนะเนี่ย
เออ
น่ากลัวจังเลย
ก็คือภาพที่มันแบบเบลอๆคือสัตว์ประหลาดใกล้ตัวเราโอ้โหตรงนี้คือต้องใช้อะไร
โอ้ยไขควงนะจะเกือบเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยไอ้เหมือนได้ยินเสียงอีกแล้ว
โอ้ยแต่มันไม่ซ่านะมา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 พวกนาย
เออถ้าภาพไม่ซ่าอ๋อนี่นี่ซ่าแล้วภาพซ่าแล้ว
โอ้ ยอยู่ข้างหลังเราเลย
โอ้ยซ่า ซ่าได้แอบเลยแล้วทางนี้ก็ไม่มีอะไรนี่เป็นฝั่งซ้ายแล้วอะ
อ้าวนี่มันที่เดิมแล้วนี่โซนปลอดภัย
โอ้ย เฮ้ยเจอแปลงแล้วเจอแปลงแล้ว
โอ้นี่ไง
เก็บเลยได้มาสามอันแล้วทุกคน อะไร
โอ้ยแอบด่วนทุกคน
เออแอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยจะกลมนะไม่แอบแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะจอฉันอ๋อนี่พวกนายนี่พวกนายมานี่เร็วเจอตรงนี้
ว้าคืออะไรอ่ะ
นี่ไงเราใช้สีแดงเปิดตรงนี้ได้นี่เปิดแบบนี้แล้วเราสามารถเดินเข้าไปได้นะ นี
โอ้
่
เออเออ
โอเคมีอ้อนี่ไงไขควงพวกนาย
โอ้นี่ไงไขควงเฮ้ยแล้วตรงนี้นี่จะเอาสีตรงนี้ยังไงเนี่ยจะเกือบ
เขาบอกว่าต้องใช้ค้อนนะเอเลี่ยนต้องไปหาค้อนก่อนนะ
โอ้ยระวังนะพวกนายดูซ้ายดูขวาให้ดีล่ะ
เอ
เออ
อ
โอ้ยเรา
โอ้ยนี่นี่นี่
โอ้ยเจอแปลงเจอแปลง
แอบไม่ได้ด้วยเอ้ยนี่มีแปรงอ่ะ
เอ๊เก็บมาเลยอ้าวแล้วคนนี้เข้ามายืนทำอะไรตรงนี้
มันมีคนแอบ
เราปล้นสีจากเขาได้ไหมเจ้ากบ
โอ้โหย
เออขอแบ่งสีหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ไม่งั้นเอาไขควงแทงเลยนะนี่แน่เออ
โอ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยพ่อ
โอ้โหยนี่คน น่ากลัวโอ้ยนี่โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไปทาง
แยก
ฮานี่นี่
ไหนดี
แยกกันเลยแยกกัน
ฝั่งนี้
เฮ้ย
เลย
โอ้โหดูไงเอเลี่ยนโดนไปแล้วหนึ่งแล้วฉันจะโดนตามนะ
เฮ้ยจะกลัว
เอ้ย
พวกนาย
อย่างนี้แสดงว่าเราก็ต้องไปนี่ใหม่นะเปิดประตูใหม่เอเลี่ยน
อ๋อ
เฮ้ยพวกนายฉันเจอชั้นสองด้วยอ่ะ
เออลองขึ้นไปดูดิ
เฮ้ยจริงอ๋อ
นี่เอเลี่ยนจำได้อยู่เปิดประตูสีแดงตรงนี้นะเพื่อไปเอาไขควงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
โอเคโอ้มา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 
เข้ามาในนี้ได้ไหมอ้าวโดนดิมาตรงนี้ใหม่นะคะเป็นไขควงนะคะผม
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้จะโดนจะโดนน่ะ
โอ้ยสัตว์ประหลาดไปที่อื่นสักที
โอ้ยโอ้ยเหมือนจะไปที่อื่นแล้วนะ
จะเกือบ
นี่ฉลามจะเจอนายแล้ว
นี่ฉลามไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
หลัง
โอ้ยแอบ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 
โอ้ยมามามา
เฮ้ย
ตรงนี้น่าจะไม่โดนนะโอเคตรงนี้รอดอยู่ปลอดภัยสัตว์ประหลาดเข้ามาไม่ได้ขายอ๋อนี่ไงโอเคขายได้เลยทุกคนเปิดเข้าไป
นี่นี่นี่ตรงนี้เลย
อยู่ใกล้แค่นี้เองแล้วเนี่ย
ไปเร็วเข้าไปเลย
อ๋อนี่ไงตรงนี้มีแบบผู้กันตรงนี้แล้วก็มีถังสีแดงที่เก็บมาเลย
โอ้ถังแดงอีกแล้ว
ไว้เดี๋ยวนี่มันถังสีส้มนี่นะมันไม่ใช่สีแดงแล้วตรงนี้ก็มีตรงนี้นะครับสีอะไร
เออสีฟ้าหรือเปล่า
เฮ้ยเอ้ยอันนี้คือสีส้มหรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะ
อ๋อนี่นี่นี่อันนี้คือสีส้มนี่นี่นี่
ไหนว่าอ๋อนี่ส้ม
อ๋อ
ใช่
โอเคคือเวลามองไกลๆบางทีมันก็ส้มกับแดงก็เหมือนกันมากเลยนะ โอ้
โอ้
ย
ยโอ้ยมามาตรงนี้
โอ้นี่มาแล้วโห
โอ้มาแล้วจะกบ
แอบก่อนทุกคนครับประตูสีส้มแถวไหนโอ้ยนั่นน่ะโอ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาอีกแล้
โอ้ยกันทันทีกัน
ว เออพวกเราหลงแล้วเอเลี่ยน
ว่าจะกบอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วอะ
โอ้ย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 
โอ้ ยโอ้ย
ทางนี้ทางนี้
มามา
เจ้ากบ
จะกบตายอ่ะ เอ้ยทันอยู่ อุ้ย
ตอนนี้คือฉันแอบกับคนคนหนึ่งอะตัวอ้วนมากเลยอ้วนกว่าฉลามอีก
โอ้ยเจอสีส้มแล้วโว้
โอ้ยเออนั่นแหละฉลามอ่ะนี่นี่เจอแล้ว
ย
อ๋อ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
โอเค เปิดเลย
มาระบายเลยมาแล้วมาแล้ว
เข้าไป
เอาเลยเปล่า
เฮ้ย
เออนี่นี่รอดอยู่นี่นี่รอดอยู่อ๋อตอนนี้เป็นสีเหลืองนะไปเปิดประตูสีเหลืองไอ้สีคุ้นมากเลยเนี่ย
เออเหมือนเจอบ่อยนะเนี่ย
เจ๊
ห้ามตายก็พอนะตายทีนี่คือไอ้
ไอ้แตะเหลืองก่อนเลย
เฮ้ย
แอบสีอ้าว
ไอ้
อ้าว
ไอ้มันฆ่านายได้ไงอ่ะเจ้ากบ
อ้าว เฮ้ยมันเดินทะลุนายไปเลยอ่ะ
อ่าฉันก็ยืนตรงสีเหลืองไม่ใช่แหละฉลามแนวไขมันมาบังฉันหรือเปล่า
จะจะไปบังได้ยังไงแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วประตูเหลืองอ่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยเอเลี่ยน
มาเร็วฉลามมานี่เร็ว
นี่เปิดประตูสีเหลืองรอเลยทุกคนครับดีเข้ามาเลยนะ
โอเคเปิดได้เร็ว
อะจืบ
เออสวัสดีพวกนายเข้ามาเลยทางนี้ทุกคนเจอกับอะไรโอ้ยออบบี้อะเนี่ยเอ๊ะ
งาขึ้นไป โอ้มีโอบี้ด้วย
นี่ นี่
อ๋ออ๋อ
ถ้าตกตายต้องเริ่มใหม่ไหมเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
เราได้สีเขียวมานะพวกนายตัวนี้ก็มีกุญแจไขด้วยจำไว้เลยนะไอ้เดี๋ยวพวกนายเราสามารถมองทะลุห้องนี้ได้นะมีผู้กันอันนึงด้วย
โอ้
ใช่
เนี่ยฉันเจอประตูเขียวแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวจะเจอมันอยู่
เจอแล้วเนี่ย
ขวามาเรื่อยๆ
ขี่ขวามาเรื่อยไอ้โหไกลมากหูยเกือบโดน นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
นี่นี่นี่มาเร็วมาเร็วนี่นี่ประตูนี้ประตูนี้
เปิดเลยเข้ามาแล้วก็มาเก็บตรงนี้นะคะได้สีฟ้ามาว่ะ
เนี่ยเจ้ากบเอเลี่ยนดูสิตรงเนี้ยเหมือนมี puzzle ด้วยอะเนี่ย
อ๋อจริงด้วยให้เราหาสามเหลี่ยมมาใส่เนี่ยมันเหลือสามเหลี่ยมตรงนี้
เออ โอ้อย่างนี้นี่เอง
เออเออ
คีเปิดตรงนี้ทุกคน
ตรงนี้เลยละเนี่ย
เข้ามาเลยนะครับนี่ไง
มา สบาย
ได้สีม่วงมาว่ะโอ้ยเดี๋ยวสีอ๋อสามเหลี่ยมนี่ไง
โอ้ยสามเหลี่ยมนี่ไง
เออ โอ้ยระวังนะเราซ่อนได้
คี ไอ้ไอ้เข้ามาเข้ามาเข้ามาแอบแอบ
โอ้ได้สีน้ำเงินมาเร็วเรียบร้อย
มาใส่สีเขียวคีเก็บสีน้ำเงินโอ้ยเรียนตัวน้ำเงิน โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
แอบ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 
ค่อยๆเดิน
โอ้ยมาแล้ว
ทำไมแล้ว
จะตาย
โอ้ยเลยโดนโอ้โหไม่
เอเลียน
ทางนี้ไอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ่าสู้ๆนะพวกนาย
เอ้ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
อ๋อน้ำเงินโอเคน้ำเงินไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยแต่ว่าน้ำเงินอยู่ใกล้สีเขียวนะจำไหม
โอ้ยได้เรื่อยแล้วเจ้ากบนี่แน่
พวกนายสีเหลืองอยู่ตรงไหนอ่ะฉันจำไม่ได้
เออมันอยู่ตรงนั้นน่ะเอเลี่ยนตรงนั้นน่ะ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมตรงไหนวะ
ใช่ใช่เลี้ยวขวาแล้วก็กลับหลังหันทีหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
อ่ะกำลังหันนายตลกอ่ะ
ต้องวิ่งอย่างเดียวละงานโอ้ยทางนี้มา
ไป ไปไป
โอ้ยไม่นะ
ไปตายแน่เลยเจ้ากบ
โอ้ไม่นะหาห้องหาห้องหาห้องเยอะ
เอา
เฮ้ยมันเลิกไล่แล้วเป็นไงเจ้ากบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีห้องเจ้ากบเลี้ยวซ้ายเลย
เข้านี่เข้านี่ เออเออแอบได้อยู่
ใช่ไป
โอ้โหมาแล้ว
หลงทางแล้วจ้า
เออหลงแล้วตอนนี้
เฮ้ยทางนี้หรือเปล่าเจ้ากบ
อ๋อนี่ไงชั้นสองโอเค
เอ้ยชั้นสองมีแปลงนะพวกนาย
อ๋อยังไม่ได้เก็บแปรงชั้นสองเลยนี่หว่าฉันอย่าเดินขึ้นชั้นสองนี้นะคะผม
เออ เย่
อ๋อนี่ไงมีแปรงตรงนี้
นั่นไงแปลงแปลง เฮ้ยเหมือนมันจะเดินวนตรงนี้เลยอ่ะเจ้ากบ
เอ
เฮ้ยไปกันเลยเจ้ากบว้าจ้า
ไปเลย นี่ตรงนี้เป็นห้องสีเหลืองตรงมาตรงมา
เฮ้ย เฮ้ยระวังเจ้ากบระวัง
ตรงมาเลยนี่นี่ไงเจอแล้วเคเรื่อยเลย
เฮ้ยโอ้โห
เข้ามาในห้องสีเหลืองนี้นะครับ
โอ้ยเจ้ากบเนี่ยต้องรับไม้ด้วยนะไม้อาดอ่ะ
อันไหนมา
เนี่ยไม้อาดหน้าห้องอ่ะ
อ๋อกด E ตรงนี้ เอ๊ะแล้วก็เดินขึ้นนี่เลยทุกคนเหมือนอับบี้แล้วที่
แล้วภาพนี้คืออะไรล่ะเนี่ย
เออมันคือภาพอะไร
อ้าววันดีฉลามจะเกิบ
ไหนอ๋อนายมาถึงแล้วเหรอโหโคตร
เฮ้ย
ถึงแล้วอ่ะ
เร็วอ่ะ อันนี้ที่เราแอบนี่ใช่สีม่วงไหมเนี่ยมองไกลมันสีม่วง
โอ้ย มองไกลๆสีม่วงเข้าใกล้กลายเป็นสีชมพู
เออ
หาไม่เจอ
โอ้ยนี่ไงเจอแล้วทางนี้
เฮ้ยไอ้ซ่อนก่อนเจ้ากบซ่อนก่อน
ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่แถวประตูสีเหลืองเดินมามุมเลย
โอเคโอเคฉันกำลังจะเดินไป
เฮ้ยไปแล้วจ้า
อ่ะภาษีอ่ะ
นี่เราเดินเข้ามาบนนี้ได้นะครับขึ้นชั้นสองตรงนี้ได้ไงใช้ไม้ได้เว้ยข้ามมา
อ๋อ
เออเฮ้ย
นี่วางไม้ไปเลยคุณเป็นอัจฉริยะ
อ่ะ ได้คอเร็ว
ค้อนห้องสีแดง
ตรงนี้มีแปลงด้วย
อ่าสิบเอ็ดอันแล้ว
เฮ้ย ฉันขาดแปรงอีกแค่อันเดียวเท่านั้นเว้ย
อ้าว
เฮ้ย
ทำไมจะขาดสองอันน่ะ
ไม่ใช่ขาดสามอันน่ะ
อ้าว
โอ้ย
นี่เลยนะคะมาเอาตรงนี้สีชมพูได้กุญแจก็ไปเปิดห้องไอ้นี่นะคะห้องที่มันว้าประตูนั่นนะ
เออ
นี่ออบบี้
อ่าได้เร็ว
โอ้แม่เราจะไปหาที่ไหนต่อเอ้ยนี่ไงตรงนี้เอเลียน
เฮ้ยนี่ไงเจอเล่แปลงหนึ่งอ่ะ
เออนี่เอะ
อ่า
โอเคทุกคนมาขายตรงนี้เลยนะเอาอันสุดท้าย
เฮ้ย กำลังจะรอดกันหมดแล้ว
โอ้ยมาเหรอมา
อ๋ออยู่ข้างหน้า
เอเลี่ยนนายเดินไปหามันนั่นน่ะ
อ่
โอ้ยเนี่ยมันมาแล้วมันมาจะเร็ว
ไอ้ไอ้แอบเลย
มันมาจะเร็วมันอยู่โซนนี้เนี่ยเอ้ยนี่ไงประตูตรงนี้เปิดแล้วฉลาม
เออเออ
มันไล่หลังฉันมาเอ้ยฉลาม
เอ้ ยรอดแล้
ฉลามอ่ะโอ้ย
ว
ไปไปลองขึ้นไปดูไปเก็บแปรงเลยแล้วก็มาทางออกเลยฉลามจำได้ไหมทางออก
เนี่ย
อ่ะได้แล้ว
เออ ฉันว่าเดินย้อนกลับไปก็น่าจะได้อยู่นะเจ้ากบ
เออนี่เดินมาทางย้อนตรงนี้
ไปมาแล้วเจ้า
มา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 
ถึงแล้วถึง
กบ
มามา
แล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอออะไรทุกคนเตรียมตัวเข้าสู่อิสรภาพ
เย
เย
นี่
้
้
รอดแล้วเว้ย
ที่นี่มันเยี่ยมมากนะครับตรงนี้
เอ้ยแถมดูสิภาพวาดแอบสแตรกนี่เต็มไปหมดเลยอ่ะเจ้ากบ
อันนี้คือ
นี่ ที่จะไปถึงจุดสิ้นสุดคุณต้องหาจุดเริ่มต้นเอาต้องเดินกลับไปแหละ
นะกลับไปอ๋อ
กลับโดยวิธีตายได้ไหม
<laughs>
นี่ไงแล้วน่าถึงโซนปลอดภัยแล้วนะตรงนี้แหละ
นี่ไง
นี่ไง
เย
เอ้อ
เนี่ยแล้วตรงนี้ฉันเห็นตอนเริ่มเกมนี่ไงอ๋อนี่ไงสีขาว
ว่านี่ไง โอ้
โอ้โห
เอ สีขาวที่เราได้มานะครับนี่เนี่ยเราได้สีดำมาเอามันก็เป็นกลับเป็นเหมือนเดิมไม่ใช่แหละ
อาทาเลย เออมันกลับมาแล้วอ่ะ
อ๋อนี่คือการเคลียร์เกมแล้วไงเจ้ากบ
อ๋อเคลียร์เกมนี่เองทุกคนโอเคนี่สีดำ
อ๋อ
ปึ๊บใส่แบบนี้อ่าบ๊ายบายทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถเล่นได้เลยนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปรีบกลับบ้านไปทาสีกันดีกว่าจะเกิบจะหลาม